งูอ่ะนี้ยกมีผิดดอกสไลายเขาไปปีกมกินเบองูเลืล่อม,ลมลเอมล้าหน่อยไปแล้วเด็กกบเขาตัวบกญ่ายเป็ดเทาอะร่้นขึน,ยน้ยวว้าวแพลจนตื่นอย้ยโ, <c oughs> โอ้ยตัวบกง่า่ไปแลวไาแ้ถือกตใหญ่ <c oughs> <c oughs> ก็มักง่ายนึงเอามันคือเพลสสบายดีพอไหมพี่น้องปรทตกขู่ทุกคนเลย,สบ,ยสบายดีทุกคนมีกัรมีไหมแล้วก็มีอันแนวตักตักเหนี้โอเคเรามือนี้รับอันสิบห้าพี่น้องไปใส่เบ็ดกบเนาะหลังจากที่มือน,นั้นเ้าใส่เบ็ดปลาเนี่ยเราขาก็สิมีขี่กระเดือนเนาะพี่น้องอันนี้ขี่กระเดือนใส่ได้ทั้งเบ็ดกบแล้วกับเบ็ดปลาแต่ว่าเบ็ดกบในที่สาคัญคือหอยขี่กระเดือนมันตายไม่ได้เดาเดาเดาวดา,วดา,วดาวแบบนี้เนาะพี่น้องเดวสิเลาะลงไปตามหมอยหัวหน้านี่ ปีนี้ที่ใส่หลานะจักหน่อยนะพวกกบมันทันกันใหญ่ปกติแล้วใส่ตอนที่ว่ดดาดำหน้าแล้วเขาเคียวแต่ว่านี่เขาบบเคียวแล้วเริ่มสิถอดหว่วงเริ่มสิมันแล้วนะเขาก็เลยใส่ยำหนี่พวกกบมันใหญ่สะหน่ำมาสากบกันใหญ่สาแต่ว่าปลายใหญ่ไว้ไปบอลายใหญ่ห่างเดี๋ยวมาหลุนกันพี่น้องตอนนี้เขากำลังสิเริ่มใส่เนะาะไปเอาใส่นี่บอ <ś led> ใส่นี่เลยบอบอเล็กกว่า ให้สเปรย์ลองเบิ่งนเราอ่ะสิลองเบิ่งนต้งใส่เวทปานคือลูบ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 อย่นี้เฮ้ใส่เวทกบลูบลูบให้มันแปนจั้งเลยนะพี่น้องลูบให้มันแปนเลยกะบ่อดมันมีน้ำออเจาะน้ำออเจาะก็หมายถึงน้ำที่ว่ามันโบแห้งไเด้หน้ำมันพอดีมอออเจาะอยู่น้ำมันบ่ลายแต่ว่าน้ำลายก็ได้แต่ว่าให้ใส่แคมแคมปัวกบมันสิออกมาจากป่าสเปรย์ชื่อเสียงเบ็ดหยาบแต่เป็นหักเลยหลังแหลกเวทหัก น้ำแบบนี้นะใส่เวทกบนะใส่แบบน่ำตื่นๆาะวกบมันเป็นซัดเครืองบกเคืองน้ำเด้พี่น้องใส่วันน่ำแบบเถิดเถิแหงบแหงเนี่กับบแหงพอดีแบบแบบนี้แหละอย่างพี่น้องเห็นเลยคืออย่างนตากกงะถา,<อ>ถานให้<ด>มันดีที่สุดนะปลาลำขอน <S <S เออเม็นกลมสเปรปลาลำขอนนะปลากบนะ <S <S ถือคุลังถือคุลังแต่ก็ได้กบตัวนี้ยังก็กบไงอ่เลยเอบเลยต้นไงแต่ว่าต้นนี้นะก็ไดอยู่บางทีก็ได้บางที่กับกรได้ ตะก,กี้เคยใส่อยูแพนเบ็ดกบ<ว>สปแปนเนี่ยเคยใส่เบ็ดกบแต่ว่าเฮาสไลด์แมันใส่เบ็ดปลาเก่งเบ็ดแกบบบบันไหนพี่น้องเคยใส่แต่ตอนถ่ายคลิปตอนหลันละเคยใส่อะโบมันเบ็ดกบใส่แรกๆคือโบมันแต่ว่าโบมานมือน,นี้เขาต้องลองนเนอองบิ่งเนาะใส่ลองเบมือซิ่อทำไปลูบแล้วใส่แล้วเพอมันแป้นยี่แล้วเนาะถ้าลูบแล้วเขาว่าห้มันหอมขี้ดินบมดไปเป็นเป็นมันเคยได้ยินอเลยถ้าเห็นมันเขาจาวในคลิปด้วยเขาไปเบิ่งในคลิปเขาว่าเขานอนลูบแล้วมันสีหอมขี้ดิน แล้วแต่สูตรไทยสูตรมันพี่สาวเอวอ่ะอันแต่ต่ำต่ำสูงกบ่าม,มันเคลิ้มบ่มันดีดนดดีสู้บกบ่แบบนี้อ่ะเทคนิคของการใส่เวทกบถ้าใส่เวทปลาใส่ตำหน้ำหัวปลามันอยู่แต่ในน้ำถ้ากบเนี่ยมันเป็นซัดเครื่งบกเครื่งน้ำพี่น้องคือใส่ไปเรื่อยๆเนาะเล็งลงไปนี่เลยกบมันเหลิมใหญ่แล้วขออภัยหลายๆเนาะถ้าพี่น้องท่านใดที่ว่าโบกินกบเนาะป่ะบ่รยากาศคาร์เติกบใหญ่ พี่น้องคือการใส่เวทกบเนาะบอกเดี๋ยวเลยว่าเ้างโบซ้ำนานแล้วก็ชื่อเช้าแปลว่าบโบหวานใจว่ามันจะถือหรือบ่เนาะต้องถ่านลุ่นแต่ถ้าเป็นผู้ชายคือบ่อกรเราหวานใจว่าเราใส่ได้เพราะว่าเราใส่เป็นถ้าเป็นผู้หญิงคือเท่านี่ไม่ค่อยปันใด้ถ้าไปปลานะคะเสียบลงมันกินรุ่แต่ว่ากบเี่นต้องถ่ายยามตอนที่ว่ากลางคืนแล้วก็ตอนเศร้าทำนั่นแหละ กินเบ็ดสลัดแน่เด้อเจ้าอย่าเพิ่มมากินเบ็ดเกาะเจ็ดหลังเหลือเบ็ดเจ็ดหลังพี่น้องตอนนี้ก็คือเหลือเบ็ดเจ็ดหลังเนาะที่ใส่สมันเบิดตอนตอนนี้เวลามันก็คือมืดแล้วประมาณหกโมงครึ่งเนาะเดี๋ยวฐานหลุนกันตอนค่ำเมื่อเนว่ามันช่ถือกบหรือบ่อแล้วกันท่านบ่อถือก็จะฐานหลุนตอนกลางคืนมือแรงนี่เนาะว่าจะมายามเนาะห้าบ่าค่อยหมั่นใจมาเลยห้ารู้สึกว่าเป็นอีหยังที่แบบ มันบ่เคยใส่เนี่ยเลยอีกอย่างนึงมันบ่อำนานคือเบ็ดปลาแต่จังได๋ก่ะมาหลุนกันเนาะพี่น้องการท่าบ่มีคว,มวามหวังเฮาก็คือบ่มีความตั้งใจเนาะแต่ว่านี้เฮาตั้งใจเฮาต้องให้มันสมหวังดังที่ตั้งใจป่ะถ้าผ่พอกันแบดยังขาเมื่อพี่น้องป๊อดกบพอน่าโตบักง่ายเนาะเออมันบ่กใน้เกินแต่ มันมวนมวนอยูน่นี่งูเลื้มเราอทีน่อ่อา,ามันกินกบเผาบ่ได้บ่ได้ป๊ากบจะถือต้อง่าไงเนยน้นเบิ้งสิล่งูหองนี่งูอันนี้ยผ<น>มีผิดดอกสไลายเขาไปปีกกิบนบองูเลื้มเราหน่อยปลปลาปล้ลไปลละปล้ว Để cốc mà to bốc nhảy này, nó đang xem ăn gì bây này, ơi, nó thử cốp chơi này, ui lu, ơi, thảm mà kĩ đi, cầm cái đấy cốc nhảy chơi, nhảy này, ấp, nó sẽ long kích của phúc này, nó sẽ mệt, bố xài cái búa, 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 เออย้ายๆๆไปๆๆไข่ไข่ไข่ยุดเออมันไข่อยู่แล้วนะเออตะกะเต็นไข่ดุกมุกมั้งเฮ้ยตะกะเต็นเฮ้ยไปพี่น้องกลางคืนแล้วตอนนี้กินข้าวแรงแล้วเดี๋ยวมายามเบ็ดน้ำมาหลุดกันพี่น้องว่าใส่เบ็ดกบสิมานกว่าเบ็ดปลาอยู่บ่พอใส่เบ็ดปลาดิมานไปแล้วแต่ว่ายังชิมีอยู่รอบที่สองน่ใส่เบ็ดปลาแต่ว่าใส่เบ็ดกบลองหมื่นก่อนเนาะเดี๋ยวมาหลุดกันนะพี่น้องตอนนี้หอดป่าแล้วปะ

เบ็ดอันนี้มันปักดีเนาะแต่ตัวแรกใส่ของเอาอมาักเลยเรียบร้อยมากินของเาเบเดี๋ยวเอาก็ถือไก่กันแท้เขาเป้ดวเาปป๊บไปลองแป้ดตายยุไปลอาเอแปดูของไอยากซิเบื้องหลังตาของ เราบางทีหลอกด้วบอกเอาเมียมานำกับลุทีมงานเด็กหน่อยเขาบอกมาล้วเผิ่นเขาใส่เปนเขานอนเขาเงียนเดสาวเี่กมืดได้กลางคืนนะหกหลุดได้กันกลางคืนมัเแตนแป่นจะหกันกลางเว้นนะพวกยังคือหายชุ่มหนังกนไม่ถือไฟเลยใส่เดินเดนไปไกลดึกเดียนี้ก็ โอเคเอกเก่านันมันปดนมสลัดเออบอกกินมือนนรตาเลยขี้เกเรอก็ยังจะเห็นของเมื่อไรตายขี้เกมาก็กินมันอมไมเออมันสลัดเลยซองตเฮามายามตอนกลางเวรเด้นะไปเนาะจืดได้พี้องมันงลดไปเชิญหนึ่งเลยยามเบ็ดกุ๊บต้องเปิดกล่องไว้ตลอดด้ยเนาะ ลุ่นเลลุ <ok> <AN> ่นกบเวทป่าเวปลาแ่งเสียงเลีวล้อเายะก็คือเวทปลาเลยนี่นะปลาเ็ทเทาอันีคุณคโอ้ยเแพจนตื่นโอ้ยโุ้งวุ้ไงนึงอป็นอรเป็นอรตัวใหญ่ไม่ก็บักไงนึงเอามันคือเบลอกล่องอือจบไปจบจบโซ่อ โอเคบอสเบสทำกระสือัตใหญ่้ใหญ่นะใหญ่ลิ้นเนาะจนเป็นสิเรี่องบอสข้าวันยัะหักบอสหักไงจะเดินใครเราเต็มไปอันนี้ให่ด้วยให้รอยะกันบมันถือกลบหน่อยมันกินกบบน่อยขี่กระเดือนมาไปแล้วขี่กระเดือนนะอือกลบน่อยกบตัวหนาดให้ดิถือกบสองตัวเลยน่อืม นได้กบหน่อยเนาะโอ้โหตากล่องยังขึ้นๆนี่บ่ไว้ใจซรลอยพี่น้องก็เลยถือกล่องเองแต่อย่าหัวกอมันถือยากนี่มันมืดไฟเฮาบัดไฟบักไงนึงเห็นพี่น้องบอกว่ามันบ่แงเาอันถือนี่มันเป็นไฟโซล่าโซล่าเินหาเรกกี่กระเดือนมันบ่ได้กินกีกระเดือนมันกินกบน้อยกบน้อยอือปาตัวใหญ่นมันเป็นีเนาะกะยวงกะยวงอยู ก็มันแทะใส่ลงไปหลุมนี่เนาะม่วนนะใส่เบ็ดนะมันได้รุนนี่แหละพี่น้องวิธีชีวิตของคนบ้านเฮาหาอยู่หากินกบเขียดก็กินคนบ้านเฮานะปลาก็กินยังปวดที่กระดูกห้องเฮาก็ถือเลยกระอบเบ็ดไผ่เบ็ดซอแฟเขียนโมกบเชื่อโม่เลยกบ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 นไอยกบนไอย ตบหน่อยเป็นไเบ็ดไผเปนเท่าบ่เบ็ดนี้เทาก็บ่จือว่ะเบ็ดอไปลุมออตามเหลี่ยบขลองนำไรต้องถือกบเนาะ้นำึ้นมันจะปแจงมาได้อเะจากตัวแล้วเหรอสี่ตัวละกูไว้แถวะหักวัวด้วยไว้เลยพี่น้องพันในโกลไม่ไหวเนาะ ไปโคมเลยเห็นไพ่อันนี้ก็เห็นมันถ่องข้าวกรกันมติดเจิ๊บออกอยออกยอกยออกุังถจกุลังเลี้ยงกันลงมาคือห่อนเชยไปเอเด็กกบกบปลาเฮิองจะไปไปเนาะค่ะแต่นี่ห้ามอื่นสาวเนี่ยไปเลยพออไปบ่จะยายามเป่นองสรลุแล้วมือนี้ครับเป็นตากองตอนน้อยเป็นผู้ถือของ บงแฟนเกองมาทางตนยัอยู่หลังหนึ่งขากเบิกดึกถือยอะถือคนลังอู้ยคือเอามาหอยใสนี่คมุ่่ราเป็นหลังครับตมันก็ถือดีแต่บอกโอ้ถืออยูุ่ณลังด้วยจักโตอร่อยฮะคกโาัา ยังก็ใส่เบ็ดทำเอี๊ยดทำบุกขิดว่าสิได้ักโตเนาะจะเพื่อเขาต้องใส่จังได้ขายเขาใส่เบ็ดกบมันได้ขายเลยพี่น้องจ้องมือได้ระวังกบเต็มขัดส่วนตาเลยหาแต่ตัวใหญ่ๆเถอะนะเบื่อขี้กระเดือนมันเต็มเต็มดึงดึงเต็มดึงดึงมันโมเมนต์เปิดมอลำแันขียกระเดือนเริ่มจังเต็มคันเยอะเลยเออมันเด่นแหรอกบมันเห็นเนาะข้าเมื่อไห่ก็ย้ำได้บ่

ตีนมันเออม่ได้กินถือก็ตีไม่ใช่ก็ตีมันสมันกินแล้วหอยมันเกาะตีนมีปกมันตีมันเนัตีมันยันเลยเห็นบ่เาจังหวัดมาได้คืปลารมลเป็นอะไนเลยเออบนดินเนาะมันมันดิ่แล้วมันเนินมาเกาะตีมันเออถอคโต้กบประมาณํามินเนาะเป็นจริกบจีบานเทานั้นมันจะโตสานิหลุดในลายหรุนแบบสามํามองนี้ม้ยส่งคาหน้าเดี๋ยวมันไงส่งดาหน้า เข้าบดิารลูกหมอมันเนาะโมเวนกิได้เคิร์กกิโลโมเนกลางคืนเลยนะดโลหนึ่งหรือเป็นอยังที่แบบถึงกับตัวเองเลยะว่าใส่เว็บกบโมเวนใส่เก่งไหนใส่บุค่อยเป็นบด้สังเกตคนอื่นใส่เฮ้นะหูหนูเห็นตะเข้าแว๊บๆเนาะอันนี้เปนหน่อยดีหอเนาะอ่อเจ็บป๊ดคุณตัวหน่อยดีไปนอนจนผ่องเป็นผิโผ ยังผู้สาใส่เบ็ดขึ้มานแม่โตนหน่อยอันนี้เป็นกบหน่อยเนาะ่ว่าเขาจะใส่เบ็ดนะคะจะเอาบชผู้คนมันยังเบ็ดหลายเ่เพวาะเขาใส่เวแต่ว่าเขาบริจาคยังเบ็ดไสเราเบ็ดเาเองได้กระเราแปลมันเนาะเบ็ดซาปีได้ะี่นองผาหลุดลังต่อไปนี่นี่นี่ะไรวนะมันร้อนหนักมตื่นเลยนะแหลมสัมพงดงกแล้บก็ได้

กันท่านข้านออกจากเงินกลางคืนนะมีเล่ากินนใช่ไหมแต่ขั้นท่านนอนก็ได้พักผ่อนก็มีที่สองอย่างน่ะน้ำไหลลงลุ่มหุละเอาเสือบอกุ้งเจาะจับปลาลดจับได้เยอะปลาเงินทั้งนั้นได้มีอยู่พอปลาเงินทั้งนั้นทั้งหลังใส่ไปบ้างด้วยหเออเขาปล่อยนะจ๊ะเขาปล่อย

มันเอามือมันจะจับเอาต <inky> ูมือนน่อยถ้าเพิ่งอะไรกังคืนมาน้ำเวียนนบำมาน้ำนั่งเผาอยู่ผู้ชายเอาผู้ชายมาเผาน้ำโอ้ได้ซิปแต้มแล้วนะจะสเปใส่น้าโเป็นตะถือกถืออ้าวหนบริิจว่าจิจงดิเอ๊ะขายห่องตะลกตะเล็กนั่นนี่สูงแบบไปคือ คลิกๆๆๆๆๆกบตัวไก่หนึง้ยตัวก่หนึ่งอามัน <MA ิ่แต่บอกัดิ่งนเหมื่อะนเหมื่อิแล้วกบันนะจะอจะรจหาเบ่บากัได้ป็นไนะครับยไปึกเซยด้ทางฝุ่นนะุ่นงนี้บกนี่น้ามันะลุตนี้ีกันพี่น้องเป็นๆแบบนี้มันลดเป็นบ่ หักเบ็ดกับผีกระเดือนขาดครึ่งนึ่งสแปยว่าแปดโมงแลรุดกบนะเจ็ดโมงหกโมงพอดีหกโมงเป้หกโมงแรงนะเว้นแบบว่าหกโมงครึ่งอลยแต่พริกาเป็นแบบมืดขึ้นเออกบมันเริ่มกินตอนหกโมงคึมคึมเออมันหมือหมือช่มต่เป็นตกดินนรอขั้นขั้นถ้าตามตอนนี้เลยสตอนแจงเลยสิมันรุดบบ่เออกรุดือกันอยากให้นเรือหากมีโอกาสไล่ปลา เออมนอยู่ลายกบปาตัวปลาเดปลานเลิดม่ยัง่โตมัยกอโตหน่อยถือปลานี่เน้ปลาคอนปลาคอรนม่เนปลาคอนอู้วิปลาคอร์นแล้วก็เป็นลายหนังวเลปลาคอนอันไหนนะเอาขึ้นดูแล้วมม่ใชหลุดแล้วแต่อ้วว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 วุดวยววเกือบวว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 วแวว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 บวววุด จมปากเลยเอาคือเห็นหมอกเบ็ดเกี่วจะพูดมาชังบ่ไปปิดประคอด้ยเฮ้บ่อยากใส่เวดกกมาใส่เบ็ดปลาไปเนาะปลาอย่ในไหนาเขามีเสนเดิมนะอันนี้เป็นไหนาเขาเลยแหาตังมันขางามาหมูเลยอะลแผนกล่องไปวัดคาหบนงคนอาบอกปรด้แล้วเวดมาลําเด้ออ Bờ Bài... à. ừ. ừ, Đấy, nhìn nhá chắc Sải dưới đây vết viết sắp cái hoang tí Thôi được rồi đấy Hả hiển Việt mà Biết thử cốp cái gì Biết tôi ăn thử cốp nhà thấy thử nào ừ, th thì Em ăn phải... thử cốp là vụ ở ai ở tôi cứ thử, thử bỏ lên đây làng đều Ôi, xong tôi tố nhai lắm Nhảy của tố, nhảy của tố, tố hay dám theo này không? Ừ, mình uh, <laughs> có này đi đúng không? Ừ, mình lút Hay là dám? dám theo bên này nhá Chắc tố là nó hỏi là xịt bài Xịt bài lắm Bát, tự màu như thế nào lăng này là tự cốp nhảy không? Mình sợ là nó tự cốp nhảy lắm, thầy bình thường Nhảy của cậu ở trong bể Bộ cà nhảy lại cả đây <laughs> กังคืนคาเมืองละมานเฉยนี่ย้าพอสะพอนละเมือก่อนนนแหละเราจะยามเบ็ดน้ำเอาอีกแล้วเราเห็นจเฮาหส่มันมมวนกระโดดแล้วไาย้ำแล้วไียเดินเราไปย้ำบุยอะไรพวกมันมันมมวนเนาะย้ำเบ็ดล้อมเมือพี่นนองใส่ใส่ใส่เอาตัวไร้โถรศท์เมน่ยทอนเราไปใส่ใหม่ใส่บอลใหม่ทอนเราใส่บอนใหม่หลุนหลุดพี่เนาสองแงก ươn sọn hãng thử hết hoa bẹp thử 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 sơi thử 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 ค่มายามันอึดอนะครมันเป็นยัดแล้วโดนเลย่บาไวอยากนอนเปลี่ยนใส่เปลี่ยนใส่เดี๋ยวถาเบิ่งหล้างต่อไปพี่เนเ้อะบอกก่อนใส่แล้วก็บอกถือกงใส่้ือเซยล้งทำอิมันตายเป็นอะไรเนี่ยนอะล้งทำอิมันก็เป็นกระนิ่งเนี่ย ปาดมานกันมานปวดตอ๊กกันนี่นะนักและประมาณครึ่งโลเขาอะอะไรถึงเกือบว่าประมาณถึกลายเนี่ยประมาณเจ็สิเปอร์เซ็นต์ไปตัวบดถกนาเาไปาะกับรายเหนเ้พี่น้องโอเคกเยเมื่อไร่เมื่อไหรคะอ้าวตุ่พี่เนกตัวเะย นี่ตัวตัวสองสี่หกมับนับกันมาได้สองสี่หก,ก,อกโอเคเราี่น้องเดี๋ยวฮาริคอตัวไปนอนก่อนพอกันมืออ่อเช้าพันดีลาติสวัสดีไปแล้วยยพอกันคุณย้ายขอนะแมงปิดห้องเด็กๆด,กดกมาเลี้ยงห้องแม่งอันนี้ห้องตลอดบ้านของเราใช่ไหมมันนี่ดิพอกันมืออ่อเช้า